มาลงมา คอย คอย ไม่ต้อง คอย ไม่ คอย มา คอย ห้องแอร์เย็นเจี๊ยบ สวัสดีครับ มาลงมา <laughs> คอย เตี้ยเตี้ย มานี่มาลงมา ไม่ยังไม่ไปยังไม่ไป มานี่ มานี่หลับกันทั้งพ่อทั้งลูกครับวันนี้ เดี๋ยว โอ้ย มานี่มามา ไม่มานี่ ยังไม่ไปยังไม่ไป ไอของเดี๋ยวผมส่งให้นะครับพอดีผมหลับแล้ว ยาวกันเลยครับ เดี๋ยวผมไปป้อนยาหมาก่อน <laughs> สลบครับ เดี๋ยวป้อนยาเห็บหมัด ที่บ้านก่อน ผมใช้แบบนี้นะครับ เพราะฉีดไม่ไหว ฉีดแล้วชอบเป็นตุ่ม เอ็นเด็กแปดพันครับ ขึ้นไป นี่ ไม่ ขนมหมดแล้วอ่ะ เออว่าจะขนมให้ โอ้ <laughs> ไปเตะมันทำไมพี่ <coughs> พี่ชอบทำให้เห็นเรื่องแบบนั้นแหละ สวัสดีครับอาจารย์ตูน ไม่ ไม่ ดี รักไส้ไหม ยาเบื่อหนูให้หมากินทำไมอ่ะ <laughs> เบื่อมันแล้ว <laughs> เบื่อมันแล้วเราต้อง เราต้องเบื่อทิ้งซะ การการเป็นภาระให้คนอื่น <laughs> เนี่ยพี่แนะนำผมจะแบบเนี้ย <laughs> ยาเห็บหมัดพี่แหม ตอนนี้มานี่ คอย วันนี้ร้อนมากหมากินน้ำหมดเลย เก่ง น้ำพ่อมาดูดิ อืม ให้เดบิวก่อน <laughs> สลบยาวเลยวันนี้ <sighs> สุดยอด เอ้ยโอ้ย เร็วไหม นี่ไง นี่ไง โอเค ครับพักผ่อนเต็มที่ครับ มีตื่นมาก็กินน้ำกินท่าบ้าง <laughs> ก็ที่บ้านให้กินอย่างนี้อยู่นะครับเป็นเด็ก หมาเล็กก็ให้กินครึ่งเม็ดก็พอ ครับ ขับทั้งวันทั้งคืน ก็ เหนื่อยอยู่ เดี๋ยว เมื่อไหร่ไปไปหาที่บ้านนะ เมื่อไหร่ดีอะพี่ ฮะ ไปแล้วมีข้าวกินเลยใช่ไหม <laughs> ยังเพลียอยู่นิดหน่อยครับ ยังมีเพลียๆอยู่ครับ เดี๋ยวลองติดรถไปเลย กันลืมกันลืม อ๋ออาหารอีก กินเยอะๆนะหลงกินข้าวด้วยอย่ากินแต่กับ นะหลงกินแต่กับอ่ะ แหมยินดีต้อนรับเลยนะพี่ <laughs> ผมมีลูกบอลแล้วผมไปขโมยเขาอ่าใครมาว่าลืมไปแล้วเนี่ยเบอร์ อ๋อ ไปขโมยหลานมาวันนี้ <laughs> ผมไปขโมยลูกบอลมาแล้ว ลูกบอลของน้ำขิง <laughs> วันนี้รีบกลับด้วยไม่ได้ไม่ไม่ได้อยู่คุยกับแม่เลยเนี่ย เอาหมาไปส่งให้เขาอะ ต้องรีบเอาหมาไปส่งให้เขา โอ้ย โอ้ย เซนทอร์ตัวใหญ่เหมือนพ่อเขาละ กอดพ่อเซนทอร์ก็ได้ <laughs> สายบี้สายบี้ <laughs> พี่ชาติสายบี้ อ๋อผมยัง ผมยังไม่ได้จัด สายจงเลยให้เลยนะครับเดี๋ยวสักพัก <laughs> แม่เซนทอร์ก็มีอ่ะ อ้าวลืมอาหารอีกแล้ว เดี๋ยวอาจจะเลยไปพี่ ตายตายแท้ตาย เดี๋ยว เดี๋ยวเดินทางไปอีกเนี่ยพี่เดี๋ยวอาจจะเลยไปหาพี่ก็ได้ ตายแต่ประแทตายไปไม่ได้แต่แทแทไปพ่อเปล่า ฮะ <laughs> เออเดี๋ยวไปขโมยขโมยลูกบอล เอฟ ซี พี่ทอดีกว่า มาให้ใจแอเล่นบ้าง ได้เปล่าพี่ ฮะพี่ต้น สินทรไม่ห่วงใจหรอกมั้ง ดูมันนอน เก๊กหล่อเชียวแหม อ่อนแอนในป่าใหญ่ อืม <laughs> เต็มบ้านเลยเหรอ่ะ <laughs> ครับพี่ เดี๋ยวผมอาจจะเดินทางคืนนี้พี่ อาจจะเดินทางคืนนี้ไปอีกอีกรอบเพราะว่าผมยังไม่เสร็จธุระเลย เอาลูกอากินนะ <laughs> น่ารักใช่ไหม ผมผมหรือผมหรือแจน อ้าว นอนรับประทานเลย <laughs> ก็ใส่นมให้แล้วไง ฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวลืมตะกร้อเข้าปากอีก โอ้ยใจไม่ดีเลยไม่เอาตะกร้อเข้าปาก ไม่ไม่ไม่ชอบตัวเองแบบนี้เลยอะ ทำอะไรสะเพร่า เดี๋ยวนั่งนั่งเล่นกับไอ้นี่ก่อน แจนก่อน โอ้ย ตั้งไม่ได้ว่ะ อึ๊บอืม ทานข้าวฮะคุณแอน ทานอาหารได้แล้วอึ๊บ เดี๋ยวผมไปเตรียมของก่อนเผื่อผมต้องเดินทางคืนนี้เดี๋ยวลืมนู่นลืมนี่อีก อืม ก็ข้อปาก เดี๋ยวนะไปกินข้างล่างอะไรมั้ย เอาเลยเดี๋ยวเรากินไปเลย เดี๋ยวเขาปิดแล้วละ เดี๋ยวป้อนยาไอ้สองตัวนี้ก่อนพี่เจก็ป้อน เอาแคทมานี่มา ยายหมัดไงเพราะมันอยู่ในบ้านแต่พวกเรา เก่งมากลูกพักของพ่อ ทำเลย ไม่ใช่ ตายตายตายเหลือตาย เออไปไปกินน้ำไปเลย เออ อ้าวพ่อสายจุงไปไหนวะเนี่ย อ้าวไม่กินไม่กินอดกินนะ จุด เตรียมของเสร็จแล้ว <laughs> ไปเดินเล่นกัน ไปเดินเล่นกันแป๊บนึง พ่อจะกินข้าวแล้ว <laughs> ยังงงเงียอยู่เลย <laughs> หลักไฟ <laughs> ไม่เที่ยวก็ไม่ได้ครับแจน <laughs> ไอเตี้ยไอเตี้ย ไม่เอาไปด้วยก็ไม่ได้ ทิ้งไว้ก็ เดี๋ยวน้ำเอาอันตราย แหน แล้วมาเออก่อนแล้ว อะไรวะ อะไรวะสวัสดียามเย็นครับคุณเจ อยากได้แฟนเป็นคุณครูแบบ พ่อเซนทอร์บ้างเลย บ้างจัง เพราะว่า <laughs> อาจจะได้ทั้งความรู้และความรัก ครับมันนิ่งขึ้นเยอะครับ ปกติถ้าเมื่อกี้ก็แก๊กเรียบร้อย แล้วหมาเห่าอย่างเงี้ยเรียบร้อยไม่ อยู่ในใจเสมอไม่เคยไปไหนแม่ทราย <laughs> ให้กินข้าวเลยก็ไม่กินเลยนะ ต้องพาอึก่อน <laughs> หยอดแล้วหยอดแล้วแม่ <laughs> ไม่ได้เที่ยวครับไปทำธุระไงครับ ฮัลโหล <laughs> Good evening ครับ อืม <coughs> อึแล้วเดี๋ยวกลับไป ค่อยกินอาหาร ช่วงนี้กินนอนอย่างเดียวเลย <laughs> เอามันงี้ยุ่งไอ้ดำมัน
อืม ไอ้เตี้ยชอบขับแก คิดได้อ้วนนะ <laughs> ยกสองข้างเลยเนี่ย ยกซ้ายยกขวาเลย อ่าสายจูงเดี๋ยวผมจัดส่งให้พรุ่งนี้ดีกว่านะครับ มานั่น อ๋อเลิกงานเหรอ <laughs> เออไปแล้ว แอนเออไปแล้ว เดี๋ยวจะเอาแอนไปนั่ง ไปกินข้าวก่อน แอนมาเร็ว อย่างงี้ มาไหนเหรอ อุ้ย เอา แอน แอน เอาเดี๋ยว อืม เอากินนะ ไป เออแล้วต้องกิน อุ้ย ก็ ไปได้ ตู้ ตู้แช่เก่ามานะครับ อืม เนี่ยครับ มันดังก็เดี๋ยวมาซ่อมมาหน่อย ไม่รู้ว่ามันจะแช่ไก่ให้แจ้นได้หรือเปล่า ก็ขอบคุณแม่มากๆครับที่ให้ ตู้แช่มา <coughs> ทัดทัด โอ้ยหมาอะไรตัวดำปีเลย พลทหาร ร้อนนาที <laughs> โอเคครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนผมจัดเตรียมของก่อนครับแล้วเดี๋ยว อาจจะเดินทาง เลยก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวยังไงจะไลฟ์สดให้ให้รับทราบนะครับว่ายังไง ก็ถ้าชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากอาหารสุนัข เอฟ วัน กับอาหารสุนัข D Dog ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากๆครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมกับไจแอนท์และ เพื่อนรักสี่ขาทุกๆตัว สวัสดีครับ